ถ้าหากใครที่เป็นคนที่สนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ ก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งถือเป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญของโลก ถ้านับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคใหม่เราอาจได้ยินชื่อของรูปปั้นพระเยซูคริสต์ กำแพงเมืองจีน เมืองโบราณมาชูปิกชู นครเพตรา พีระมิดแห่งเมืองชีเชนอิชา สนามกีฬาโคลอสเซียม และทัชมาฮาล แต่ถ้าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในยุคโบราณแล้วก็จะเหลือเพียงมหาพีระมิดแห่งกิซาเพียงสิ่งเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ชิ้นอื่นล่ะ มันเคยมีหน้าตาเป็นอย่างไร มาพบกับ เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณกับหน้าตาของมันที่แท้จริง หนึ่ง มหารูปแห่งโรด เป็นเทวรูปของสุริยะเทพอพอลโล ซึ่งเป็นหนึ่งในเทวสภาโอลิมปัส มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ฟุต สร้างมาจากสำริด มือขวาถือประทีป ประดิษฐานอยู่บนฐานทั้งสองข้างของปากอ่าว ทางเข้าท่าเรือของเกาะโรดในทะเลอีเจียน ยืนทางขาคร่อมปากอ่าวให้เรือลอดไปมาได้ มหารูปนี้สร้างขึ้นโดยชาเรสแห่งลินดอส ซึ่งเป็นประติมากรชาวกรีกในราว สองร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล ใช้เวลาสร้างประมาณ สิบสอง ปี มีอายุยืนอยู่ได้ประมาณ หกสิบ ปี ก่อนจะพังทลายลงด้วยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เมื่อ สองร้อยยี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาล ซากชิ้นส่วนของมหารูปได้ถูกปล่อยปละละเลย ไม่มีใครดูแล จนถึงคริสตศตวรรษที่ สิบ ซากที่เหลืออยู่ถูกขายให้แก่ชาวเมืองซาราเซน ไปทำอาวุธในการทำสงครามครูเสดจนหมด สอง สวนลอยบาบิโลน สวนลอยบาบิโลนนั้นตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำยูเฟรติสในตำแหน่งของประเทศอิรักในปัจจุบัน ถูกสร้างโดยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่สองแห่งกรุงบาบิโลเนีย สร้างให้แก่มเหสีของพระองค์ชื่อพระนางเซมีรามิส เมื่อ หกร้อย ปีก่อนคริสตศักราช สวนลอยแห่งนี้มีความสูงประมาณ เจ็ดสิบห้า ฟุต กินพื้นที่ สี่ร้อย ตารางฟุต ระเบียงทุกชั้นได้รับการตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆ มีระบบชลประทานชักน้ำจากแม่น้ำยูเฟรติสไปทำเป็นน้ำตก และนำไปเลี้ยงต้นไม้ตลอดปี ส่วนนี้ได้พังทลายลงจากเหตุแผ่นดินไหว เมื่อหลังศตวรรษที่สองก่อนคริสตศักราช สาม ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรีย นี่คือประภาคารโบราณที่ตั้งอยู่บนเกาะฟาโรส เมืองอเล็กซานเดรีย ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สร้างประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช ในรัชสมัยพระเจ้าเปโตเรมีที่หนึ่ง ตัวประภาคารนั้นมีความสูงเท่าไหร่ไม่แน่ชัด แต่อยู่ในระหว่าง สองร้อยถึงหกร้อย ฟุต เทียบกับปัจจุบันจะมีขนาดพอๆกับเทพีเสรีภาพ ถูกสร้างด้วยหินอ่อนแกะสลัก มีตะเกียงขนาดใหญ่บนยอด นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าในเวลากลางวันจะปล่อยควัน ในเวลากลางคืนจะเป็นแสงไฟสว่างที่เห็นได้จากระยะไกล ซึ่งยังไม่ทราบว่าใช้วิธีใดในการจุดไฟและส่องแสง บางก็สันนิษฐานว่าใช้กระจกในการส่องแสง ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียมีอายุอยู่ได้ยาวนานถึง หนึ่งพันหกร้อย ปี จนกระทั่งในประมาณศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ เกิดแผ่นดินไหวทำให้ประภาคารพังลงมา ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักโบราณคดีได้ดำน้ำสำรวจบริเวณปากอ่าวอเล็กซานเดรีย พบหลักฐานของสิ่งที่เชื่อว่าเป็นซากชิ้นส่วนของประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย ซึ่งบางส่วนเป็นหินที่หนักถึง เจ็ดสิบ ตัน สี่ สุสานแห่งฮาลิคานาเซิส สุสานขนาดใหญ่ของกษัตริย์โมโซลุสแห่งลิเซียในเอเชียไมเนอร์ ตั้งอยู่ที่ฮาลีคานาเซิส หรือประเทศตุรกีในปัจจุบัน โดยถูกสร้างจากหินอ่อน สูง หนึ่งร้อยสี่สิบ ฟุต ฐานมีพื้นที่ สี่ร้อยหกสิบ ฟุต มีรูปปั้นสิงโตขนาดบันไดที่ทอดไปสู่สุสาน สุสานนั้นรายล้อมด้วยรูปปั้นนักรบบนหลังม้า โดยมีเสาหินจำนวน สามสิบหก ต้นเป็นฉากหลัง หลังคาเป็นรูปทรงพีระมิด มีกษัตริย์มุโซลุสและราชินีอาเตมิเซีย ประทับยืนอยู่บนราชรถม้าซึ่งกำลังวิ่ง แต่ราชินีอาเตมิเซียไม่มีโอกาสได้เห็นสุสานที่เสร็จสมบูรณ์ เพราะสิ้นพระชนม์เมื่อ สามร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสต์ศักราช ส่วนสาเหตุการพังทลายนั้นเกิดจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ชิ้นส่วนต่างๆจึงถูกนำไปสร้างป้อมหรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ปัจจุบันจึงเหลือแต่เพียงซากชิ้นส่วนบางชิ้นที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่ British Museum ในประเทศอังกฤษ ห้า เทวรูปซูสที่โอลิมเปีย เป็นเทวรูปของซูสซึ่งเป็นประธานเทวสภาโอลิมปัส สร้างจากไม้ประดับด้วยทองคำและงาช้าง ลักษณะประทับนั่งอยู่บนฐานกว้าง สิบ เมตรครึ่ง ตัวเทวรูปสูงประมาณ สิบสอง เมตร หรือ สี่สิบสาม ฟุต พระหัตถ์ซ้ายถือคทา มีเครื่องประดับด้วยทองคำล้วน ออกแบบก่อสร้างในศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสต์ศักราช โดยเทวรูปนี้ประดิษฐานอยู่ในวิหารซูสที่โอลิมเปียประเทศกรีซ เทวรูปนี้ถูกทำลายลงเพราะไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปี สี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ปัจจุบันนี้ไม่เหลือซากชิ้นส่วนใดๆหลงเหลืออยู่เลย หก วิหารเทพีอาร์เทมิสที่เอฟิซัส วิหารเทพีอาร์เทมิสตุรกีเป็นวิหารสร้างด้วยหินอ่อน เลียนแบบศิลปะแบบกรีกโบราณ สร้างเพื่อถวายเทพเจ้าอาร์เทมิส เทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ของกรีกผู้มาจากสวรรค์ ผู้ช่วยชาวเมืองให้พ้นจากหายนะและภัยพิบัติได้ อยู่ในเมืองอีเฟซุสบนชายฝั่งแห่งหนึ่งปัจจุบันนี้ ซึ่งคือประเทศตุรกี ในรัชสมัยของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์แห่งกรีก วิหารแห่งนี้มีเนื้อที่ถึง ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางฟุต ตัวอาคารมีความกว้างถึง สี่ร้อย ฟุต มีเสาหินตั้งตระหง่านรอบตัวอาคารมากกว่า หนึ่งร้อย เสา แต่ละเสาหินมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หก ฟุต ความสูง หกสิบ ฟุต หลังคาปูด้วยกระเบื้องหินอ่อน ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้าชื่อว่าแอร์เทมิส หรืออีกชื่อหนึ่งว่าไดอาน่า ซึ่งเคยถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่และได้รับการซ่อมแซมโดยอเล็กซานเดอร์มหาราช แต่ปัจจุบันหลงเหลือเพียงซากเสาเท่านั้น เจ็ด มหาพีระมิดแห่งกิซา สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณเพียงอย่างเดียวที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ถือเป็นพีระมิดในประเทศอียิปต์ที่มีความใหญ่โตและเก่าแก่ที่สุด เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์คูฟู แห่งราชวงศ์ที่สี่ ซึ่งปกครองอียิปต์โบราณเมื่อ สี่พันหกร้อย ปีมาแล้ว โดยใช้คนงานกว่า หนึ่งแสน คน สร้างพีระมิดที่มีความสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ฟุต หรือพอๆกับตึก สี่สิบ ชั้น พีระมิดประกอบด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักตั้งแต่ สองจุดห้า ถึง สิบห้า ตัน จำนวน สองจุดสาม ล้านก้อน วางเรียงกันขึ้นไป ซึ่งยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่าชาวอียิปต์ใช้วิธีอะไรในการยกก้อนหินขึ้นไปกันแน่ แต่อีกสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ มหาพีระมิดแห่งกิซ่าไม่ได้มีสีแบบที่เราเข้าใจกัน แต่จริงๆแล้วมันมีพื้นเรียบและมีสีขาวสว่างไสว ซึ่งส่วนภายนอกพีระมิดของจริงนั้นจะเป็นหินปูนสีขาววางซ้อนบนชั้นหินเอาไว้อีกที ส่วนเหตุผลที่องค์ฟาโรห์ต้องการให้พีระมิดเป็นสีขาว ก็เพราะมันจะสะท้อนแสงแดดและโดดเด่นท่ามกลางทะเลทราย และความเงาของพีระมิดนั้นถึงขนาดสะท้อนแสงจันทร์ในยามค่ำคืนได้อีกด้วย ส่วนสาเหตุที่พีระมิดมีสภาพเหลืออยู่อย่างที่เห็นในปัจจุบัน ก็เพราะยุคหลังจากนั้นพื้นผิวหินปูนส่วนใหญ่ถูกตัดออกไปใช้ทำสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เช่นมัสยิดในกรุงไคโร รวมไปถึงส่วนที่เหลือก็สึกกร่อนไปตามกาลเวลานั่นเอง